โอ้โห โอ้โห สุดยอด โอ้ คันนี้ก็เรียกรุ่นอะไรเนี่ย โอ้โห ลูกผสมเลย โอ้สุดยอด สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะมารีวิวรถแปลกๆ ให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันหนึ่งคันครับ นี่ฮะ คันนี้ครับ โอ้โห เป็นทรงสไตล์แบบรถเก๋งแบบลุยๆอ่ะ <laughs> จะพาเพื่อนๆมาชมนะฮะ คันนี้นะครับ โอ้โห ด้านหน้าเขานี่ มีโลโก้ด้วยเบนซ์ครับใส่สปอตไลท์คู่ครับ มีกันชนหน้าด้วยแน่ กันชนหน้าเป็นเลดด้วยนะฮะ เห็นไหมครับ นี่ครับดูทรงฮะ มีไฟตาด้วย เครื่องยนต์ใช้ของเบนซินครับ เครื่องโตโยต้าครับ ใส่ท่อ header เข้าไปครับ โอ้โห สุดจัดประหลัดบอก นี่ฮะกรองแห้งด้วยครับ มาแจ๋วจริงๆครับคันนี้นะฮะ โอ้โห มีสปอตไลท์อยู่ที่เก๋งด้วย สี่ดวงครับ เป็น แอล อี ดี เพียบเลยครับ อืมไหนขอแอบดูช่วงหน้านิดนึง ดูโช้คกันหน่อย ว้าโช้คใหญ่ยาวน่าดูครับ ใช้สตัดโหลดด้วยครับ นี่ แหม แจ๋วจริงๆ ดอกยางใหญ่เบิ้มเลยครับ คันนี้ใช้ขอบ สิบห้า ครับ เป็นล้อแม็กขอบ สิบห้า ข้างหน้ามีดิส อ่ามีกระจกข้างพร้อม มีแต่ด้วย เฮ้ย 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 สุดยอด โห ดูเบาะซะก่อน แม่เจ้า เบาะซิ่งครับ ดูสิ สุดยอดเลย อืม เบาะนี่ แจ๋วจริงๆครับ โอ้ เห็นเบาะก็กินขาดแล้วครับคันนี้ฮะ ดูดิ สไตล์ในการแต่งของเขา แม่เจ้า คนไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกครับ โอ้โห กุญแจเป็นของโตโยต้าหรือเปล่าเอ่ย <laughs> นี่ฮะ มีสวิตช์อะไรเยอะแยะมากมายเลยนะครับมีเกด้วย เกวัดพร้อมเลยนะครับ พวงมาลัยแต่งซิ่งนะฮะ เบรกมือมีครับ นี่ฮะ โห พูดง่ายๆว่าด้านหน้าของเขานี่ สุดยอดจริงๆ นี่ เก๋งบนครับอ่ามี มีจมูกเอาไว้ด้วยนะฮะ นี่ สุดจัดเลยคันนี้นะฮะ มาให้ดูล้อหลังครับนะชุดล้อหลังของเขานะครับ นี่ครับล้อหลังก็เป็นล้อสิบห้าเช่นเดียวกันนะครับ ใส่แม็ก ล้อหลังมีดิสด้วย เจ๋งอ่ะ แม่เจ้า ข้างหลังใส่ดิสด้วยนะฮะ โช้คแบบสไตล์รถเก๋งครับนี่ฮะ โช้คกับสปริงอยู่ติดกันเลย ไฟ แอล อี ดี อยู่ด้านหลังด้วยฮะ นี่ฮะ ใช้ดิสครับคันนี้ เบรกคงจะจึ๊บจึ๊บน่าดูนะฮะ ท่อออกข้างทั้งสองข้างเลยครับดูดิ นี่ ท่อออกสองข้างครับ มีชุดลากด้วยพร้อม ถังน้ำมันอยู่ด้านหลังฮะนี่เจ๋งมากเลย สุดจัดประหลัดบอก แปลกจริงครับคันนี้ไม่เคยเห็นเลยครับเห็นแล้วต้องรีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันนิดนึงเนาะว่าโอ้โหคนไทยนี่ทำรถออกมาได้สุดยอดจริงๆนะฮะนี่แหละครับที่เขาบอกว่าคนไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกนะครับ ใส่ล้อแม็กใหญ่ล้อเบิ่มเลยครับยางใหญ่มากเลยนะฮะ วิ่งได้จริงนะครับสุดยอดจริงๆ อ่ะวันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมรถแปลกๆให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันครับถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบายรักนะจุ๊บๆบ๊ายบายครับ มาเสียงโหดน่าดูเลยครับ